ยอดปะ
ครับ
ปลาตะเพียน
ได้การ นี่ครับ ได้การ ยอด สวัสดีครับ นี่
มาเลย
มาหว่านแหอยู่ไกลเติบ
เติบนึงแหละ
โอเค
หว่านปลา
รอชมผลงานนะ
หว่านปลาเด้
หว่านแห
ได้ปลา
ได้
ได้หยัง
ได้หิน
ครับ อันนี้เซียนก่อน เมื่อกี้ เห็นไหม เห็นไหม
นี่ครับ
เย้
มาสามคน
นะครับ
นี่ครับ
สวัสดีเพื่อนไหม สวัสดีเพื่อน น้ำมาก คนหลายๆ ครับ เอามาติดตามรับชมแต้มมา
แม่น รอเบิ่งกัน มีได้บ่
ได้ปลา
เออ ครับ รอติดตามนะครับ
ตามรับชม
แม่น รอติดตามรับชมกัน ได้บ่นะครับ
ได้ปลา
พอไหม
ไปอีก ไปอีก ข้ามไปพุ่นเลย ข้ามไปพุ่นเลย แม่นเฮาละ เอาเลยผ่านงานถึงเบิ่งข้างหลัง
ฮัลโหล ครับครับกำลังกลับ
ถึงเบิ่งข้างหลัง
ครับผมครับผม
วันมหาทอง บาทที่ว่า ทางคิวทองเขาเรียกว่าบอกคุยไปนอน
ครับ อีก สุดยอดปะสุดยอดด้วยการ เปิดไม้ไหมด้วย
ตรงไหน
อ๋อเกินเนี่ย
ฮะ
เจ็บเลย
มึงคนมันคนนานแล้ว
แล้วที่เราร้องจากบาทไหม
คือมันได้อยู่
ในการ
คือมันได้ชัวร์
แม่งเด่นออกแหงต้องหลายตัว
แต่ผมมีแต่ปลาใหญ่ไง
แหมเงี้ยเนาะตามเงี้ย
เนี่ยมันเด่นออกแหงบ่
เป็น ตัวน้อยอ่ะ
บ่
ที่มันติดสากหนังไง
เย่กับนี้
เนาะ มึงเห็น
ในการ
กับเบาๆเนาะ
บอกอย่างนี้
ไปไหนไปไหนบาทนี่ เอาไว้นี่ ครับ
ยอด
เปิดคลิปยังวะลืม
ไปแล้ว เปิดแล้ว
คนไหนก็ป่านะครับมา มีคน แล้วกัน ส่งกับที่รอคอยอยู่ครับ เหี่ยเขาคัดไส้แล้ว <laughs> ครับเอาไอ้แปะย่ายรถก่อนครับน้ำขึ้นตอนนี้ เอาย่ายรถออกจากบ้าน ก่อนครับ น้ำขึ้นหลายครับตอนนี้จะรับข่าวสาร แต่เขาไปย่ายรถออกเขาก็ยี พากันไปหมายไม่ครับหมายนี่
ครับ ปลาตะเพียน
เอาทางไอ้เหี้ยไปทาง
ได้การ เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะครับ เป็นไดมื้อนี้
เมื่อย
ขี่รถหลาย รอลุ้นกันครับ ใส่
มี
ซะบอกเงินยกสะดุ้ง
เฮ้ย มีวิธีเดียวที่ได้กิน
นะครับ
สิ
ทางนั้นกับบ่มี เบิ่งทางนี้ครับ หนึ่งสองอึ๊บ นี่ ลุ้นกัน อึ๊บ เหลือยังสุดท้าย <laughs> นี่ในกระสังเพิ่นกระลายนะครับ
อ่า
หิน นี่ ได้ดี ลายเติบอยู่ รอลุ้นกันนะครับ อึ๊บ นี่
โอ้ยมา
รอด
รอด
ยังสองตัวครับ
ชี้หางก็ชี้ ไม่ขาดสาย
นี่ครับ นี่ได้การ สุดยอด
เอวเอว
รอลุ้นกันยาวๆ
ครับ
นะเขาอย่าสะดุ้งนะตู้
มันบ่มีรถนะ
<laughs> ขนาดสะดุ้งมาก็ยังได้หลายอยู่เนาะ
เออบ่ได้ง่ายไปเลยดอก
เออ
มาไหมบ่ มาเมื่อกี้อ่ะ
ยี่ได้มามือใดละตู้ นี่ครับน้ำท่วมท่วมนั่นไปทั่ว
ไม่ว่า
น้ำไหลนะครับปีนี้ เข้าตายเบิด
ก็แรงก็แรงก็แรงโอ้ย
นะครับทางเพิ่นก็ว่านแหนะครับนี่ ก็ได้คือกัน รอลุ้นสะดุ้งกันนะครับ
น่าเบื่อสอนอย่างนี้ละ ไม่เงี้ยเลย แมวนะครับ
ใช่อีก ทางนั้นก็มิได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย ลูกคนนี้ เอาไปเลี้ยงครับ
เลี้ยงในท้องเหรอ ทางคนก็ได้หลายซะล่ะ ครับลุ้นกันยาวๆ เป็นแต่ม่วนอยู่เนาะ
เมื่อย หลายกว่า
นั่นแหล้วเขาบ่ได้ปลาเนาะ
ไม่ได้เปล่าว่าได้ขี่รถหลาย
นี่ ใจ
ใจตาเล็ก
อันนั้นครับ อันนั้น อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้ ตก ตก ตลก ตลกเลย เป็นทางนี้นะครับ
หนึ่ง สอง
บึ๊บ นุ่มนวลครับ นุ่มนวล
สะดุ้ง
นุ่มนวล มีบ่ มีบ่ แซวแมว ครับ รอลุ้นบาดได้กันเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่
สูบปะ
ปลาสูตรนะครับ นี่ ได้การมาแล้วไปครับ ไปลุ้นจุดต่อไปครับ เฮาอีไปทางไหนครับ รอลุ้นนะครับ
ครับ คลิปนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ ก็เฮาไปหากินไกล เฮาก็บ่ค่อยได้หว่านนะครับ เพราะส่วนมากก็สิขี่รถก็เสียเวลาไปหลายเติบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่ประสบปัญหาต่างๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นโควิด น้ำท่วม อิหยังต่างๆ ก็เป็นกำลังใจให้ซุคนนะครับ เพราะว่าก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ผ่านไป ขอให้มีความสุข สนุกกับการงานที่เฮ็ดนะครับ ก็คิดฮอดบ้านเฮาก็ขึ้นมาบ้านเฮาได้นะครับ อีสานยังรออยู่ มาอยู่แบบสุขสบาย แบบว่ามีความสุขแบบอีสานบ้านเฮานะครับ ก็อีสานบ้านเฮาก็ยินดีต้อนรับ ขึ้นมาบ้านนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกันไว้แค่นี้ครับ เสื้อซื้อใหม่ยังเหม็นสาบกุยกัน เลือดอีสานฮักแพงกันไว้ สามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวนึ่งไหม อย่าได้เพแตกม้าง คือจั่งน้ำถืกข้าวเหนียว พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ